หมวดพลเสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายกาวิละร่วมกับผู้ดูแลหลักสูตรและคณะครูผู้ฝึกจัดการฝึกภาคสนามสำหรับนักเรียนพลเสนารักษ์หลักสูตรเบื้องต้นเฉพาะเหล่าแพทย์ แปด สัปดาห์ รุ่นที่ แปดสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามสิบเอ็ด นายนะคะบริเวณพื้นที่ฝึกของหน่วยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีสภาพแวดล้อมและก็ภูมิประเทศใกล้เคียงกับสภาพสนามรบและก็พื้นที่ปฏิบัติภารกิจจริงเพื่อที่จะบูรณาการองค์ความรู้ด้านการแพทย์สนามเข้ากับสถานการณ์จำลองทั้งในและก็นอกแบบผ่านการฝึก ที ที เอ็กซ์ หรือว่า Tabletop Exercise เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็แก้ปัญหาในภูมิประเทศจำลอง แล้วก็ เอฟ ที เอ็กซ์ นะคะหรือว่า Field Training Exercise เพื่อฝึกปฏิบัติจริงในภูมิประเทศโดยจะครอบคลุมการบริการการแพทย์ระดับหน่วยการแพทย์การรบทั้งในแบบและก็นอกแบบการปฐมพยาบาลและการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทางยุทธวิธีการส่งกลับผู้บาดเจ็บด้วยมือเปลแล้วก็เปลแสวงเครื่องการส่งกลับผู้บาดเจ็บทางอากาศและก็การบรรเทาสาธารณภัยในสถานการณ์วิกฤตโดยมุ่งเน้นให้ผู้เข้ารับการฝึกได้เรียนรู้ทางการทำงานร่วมกันเป็นทีมการวางแผนการสื่อสารและการประสานงานระหว่างหน่วยเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทันท่วงทีเสริมศักยภาพให้กำลังพลเสนารักษ์สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยภายใต้สภาพแวดล้อมที่ท้าทายค่ะ